ขออนุญาตส่งวิดีโอเพื่อการตัดสินใจซื้อรถยนต์ Honda จี เจ็ด Accord นะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นอดีตข้าราชการนะครับอ่าเป็นอดีตข้าราชการ ปัจจุบันปลดเกษียณแล้วเป็นพลเรือนนะครับ นี่ จัดทรงสวยๆกันไปเลยล้อแม็กใหม่ๆแบบนี้เลย นะครับ อ่ะ เราไปดูรอบคันก่อนเนาะเก็บสีสันเรียบร้อยนะครับ เก็บสีมาพอได้นะครับ สีสันสวยเลยนะครับ ให้ดูรอบคันก่อน นะครับ วิดีโออาจจะสั้นนิดนึงนะครับพอดีต้องรีบ ไม่งั้นมันส่งเวลาส่งส่งลำบากนะครับอ้าวนี่ครับ ประมาณนี้เนาะอ้าวไปดูภายในกันครับ แผงประตูสวยครับไม่มีฉีกขาดครับ เบาะหลังสวยครับ ไม่มีฉีกขาดเนาะ นี่ครับหน้ารถสวยๆเลย นะครับ หลังคาสะอาดสะอ้านนะครับไม่ดำไม่เปื้อนนะครับ นี่ครับ ภายในแบบนี้ก็เลย เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยอาจจะมีช่องช่องตรงนั้นนิดนึงอ่า ร่องรอยการใส่วิทยุเนาะถอดวิทยุออกไปนะครับ ผ้าหลังคาสวยเบาะสวยนะครับ อ่านี่ ระบบเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับไปดูห้องเครื่องกันครับ ไป กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทุกบานนะครับ ชื่อ นี่ครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่ครับสวยๆกันเลยนะครับ หน้าหลังเดิมไม่มีร่องรอยการชนนะครับไปดูด้านหลังกันครับด้านหลังสวยๆเลยคันนี้นะครับ ช่วง นี่ครับ ด้านหลังสวยๆกันเลยนะครับ รถไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ นี่ครับสะอาดสะอ้านสะอาดทั้งคันเลย นะครับ โอเคครับเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็น นะครับเพลงมีฟัง ติดต่อได้ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่นะครับย้ำอีกทีนะครับศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ นี่ครับ ขอบคุณครับ